ครับพบกับผมนะครับ Habi Gamer ที เอช นะครับ วันนี้ผมก็จะพามาสมัครรหัสเซิร์ฟ lifeboat นะครับ ส่วน port กับ IP เดี๋ยวผมทิ้งไว้ใต้ลิฟต์เลย ใต้คลิปเลยนะครับ เอ่ยพูดผิด มาแล้วมาสมัครรหัสกันเลย ก่อนอื่นนะครับ ให้คุณทับ register และห้ามรหัสเหมือนใครนะครับ R E G I S T E R A C C A I R R นะครับ รหัสผมนะครับ แล้วคุณก็ใส่อีเมลนะครับ อีเมลของผมคือ A C C A R R at gmail นะครับ G M A I L dot C O M เท่านี้คุณก็สมัครรหัสแล้วนะครับ แต่ถ้าคุณอยากเข้ามาอีกครั้งนะครับ คุณก็ทำตามผมเลยครับ คุณก็เข้ามาครับ เข้ามาในเซิร์ฟ lifeboat เซิร์ฟเดิมครับ แล้วคุณก็ทับ login ครับ ทับ L O G I N แล้วก็ A C C A R R รหัสคุณครับ แล้วก็จะขึ้นว่า you are now login และถ้าคุณอยากเล่น The Survivor Game นะครับ คุณก็เข้าไปเลยครับ ตรงนี้ครับ ข้างบนจะเขียนว่า The Survivor Game นะครับ คุณก็เลือกเซิร์ฟไปครับ เข้าปุ๊บ คุณก็จะมาโผล่ครับ แล้วคุณก็ต้องรอวิแล้วก็เล่นครับ สำหรับวันนี้ผมก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้ แต่ถ้าอยากให้ผมอัปโหลดคลิปบ่อยไวๆ ก็ควรจะกด Subscribe แล้วกดไลค์แล้วกดแชร์ด้วยนะครับ วันนี้ขอลาไปก่อนขอบ